หน่วยผักสดสะอาด วิชาแรกวันนี้นะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้วิชาภาษาไทยกันนะคะ เรามาเรียนรู้ว่าผักที่ใช้ผลรับประทานมีอะไรกันบ้างนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ พริก มะเขือเทศ ถั่วฝักยาว มะเขือ แตงกวา แครอท หัวไชเท้า วิชาต่อไปเรามาเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆดูรูปภาพแล้วอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ C H I L I
Chili.
แปลว่าพริกนะคะเด็กๆ รูปภาพต่อไป T O M A T O
Tomato.
แปลว่ามะเขือเทศนะคะเด็กๆ รูปภาพต่อไปนะคะเด็กๆ C A R R O T
Carrot.
แปลว่าแครอทนะคะเด็กๆ วิชาต่อไปเป็นวิชาคณิตศาสตร์ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ เด็กๆใกล้เสร็จหรือยังเอ่ย ใครที่เสร็จแล้วปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมเสรีนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆช่วยคุณแม่รดน้ำผัก แล้วอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอและถ่ายรูปตอนรดน้ำผักมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะเด็กๆ T O M A T O
Tomato.
แปลว่ามะเขือเทศนะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนอักษรภาษาอังกฤษกันนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ที ลากเส้นตรงลงมา แล้วขีดเส้นตรงจากซ้ายไปขวาทางด้านบน โอ เขียนกลมๆเหมือนเลขศูนย์ เอ็ม ลากเส้นตรงขึ้นไป ลากเส้นเฉียงลงไปทางขวา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา และลากเส้นตรงลงมา เอ ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางซ้าย เฉียงลงไปทางขวา เขียนเส้นแนวนอน จี ลากเส้นตรงลงมา แล้วขีดเส้นตรงจากซ้ายไปขวาทางด้านบน โอ เขียนกลมๆเหมือนเลขศูนย์